วันนี้จะมาทำเขาเรียกว่าอะไรเมนูอะไรนะ
วันนี้จะมาทำขนมจีนน้ำยาปู
ขนมจีนน้ำยาเนื้อปลาแต่มี top เนื้อปู
ใช่อันนี้งงเหมือนกันว่าปกติเราเรียกขนมจีนน้ำยาปูหรือน้ำยาปลา
เอางี้เอาคนทำมาคุยได้ไหมคนท
เอาพี่เอิญดีกว่าเพราะว่าวันนี้เราไป เดินที่ตลาดเลือกซื้อของมาเลย
ำเมนูนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
ตอนนี้น้ำยาเสร็จแล้ว
ใช่เสร็จแล้วเหลือเติมปูก็เสร็จเลย
น้ำยาทำยังไงอ่ะ
เริ่มจากใส่กะทิใส่เครื่องแกงเสร็จปุ๊บก็อ่ะคั่วให้มันหอมๆใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไป
ซึ่งปลาที่ใช้คือปลา
น้ำดอกไม้
รู้จักไหมครับ
รู้จักปลาน้ำดอกไม้ไงไม่แต่
ผมไปอยู่ไหนมาไม่รู้จักเลย
รู้จักปะครับ
ไม่รู้จักรู้จักแต่ปลานิล
รู้จักแต่มะม่วงน้ำดอกไม้
แล้ววันนี้จะบอกว่าปูสุดท้ายนี่เพิ่งไปแกะมาสั่งมาจากศิลปูต้มไปดูคลิปเสือได้ 5,000 บาทได้เยอะมากอันนี้แค่ส่วนเดียวเลยนะส่วนน้อยๆเลยแล้วมาใส่ top ใส่เลยไหมหิวแล้วอะเอาเลยไหม
อันนี้คือส่วนประกอบอะไร
อันนี้คือเพิ่มเติมจากพี่ไมค์ครับ
คนภูเก็ตกินขนมจีนกับไก่ทอด
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่สำหรับพี่คนตะกะก็กินกับไก่ทอดเหมือนกันพี่เป็นคนตะกะหมูทอดก็กินอะไรก็กินหมดแหละกับข้าวก็กิน แล้วก็มีไข่ต้มใช่ไหม เชื่อไหมวันนี้คุณทำอาหารน่ะออฟฟิศไม่ทำงานเลยนะ
เพราะกิน
จิตใจว้าวุ่นมากดูกล้องอ่ะกล้องดูแตงโมอ่ะแตงโมอยู่เนี่ย
แตงโมมาเฝ้าตั้งแต่ทำอ่ะ
ทำอะไร ไม่มีจิตใจคุณไม่มีจิตใจทำงานเลยวันนี้
มารอให้คุณแม่คุณแม่รออยู่
เอาชิมก่อนดีกว่าเฮ้ยเอาใครชิมก่อนดี
พี่โค้ดเลย
เฮ้ย อ้าวพี่เอิงเลยพี่เอิงถามคำหนึ่งใส่ทั้งเปลือกเลยไหม
ใส่ทั้งเปลือกเลยค่ะ
จะได้มีความหอมหวานปูใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะพี่เอิงขี้เกียจ
แต่เขาแกะมาแล้วสีรับปูต้มแล้วก็สุดท้ายคือเติมนี่เนาะตอนนี้เติมใบมะกรูด
เอาเลยพี่โค้ดเริ่มเลย
จิตใจของฉันไม่ดีเลยขอกันเชียงหน่อยนี่ สักสองอันก็พอเป็นเกียรติเหลือเกินครับพี่เอิญ
เอาละครับคำแรก เป็นไง
หอมอ่ะใครทำต่อเอิงยากนะ
ตอนนี้มีพี่หมูมีพี่เอิง
standard สูงมากนะบอกไว้ก่อนเฮ้ยเดินมาตักเดินมาตักเลย
เคยกินฝีมือพี่เอิงไหม
บ่อย
เมนูนี้ไหม
หลายเมนูหนูได้กินเยอะมาก
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยทุกเมนู
ชอบกินอะไรที่สุด
ชอบกินปู ชอบทุกส่วน
งั้นตักแค่ปู
อุ้ยไม่เอาขอน้ำยาด้วยน้ำยาอร่อยมาก
เป็นไงบ้าง damage ของเมนูนี้
มันหอมตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ยังไม่เสร็จอะเพื่อนหนูอยากได้ที่เป็นกระดองเปล่าๆอะค่ะ
โอ้ยถูกต้องเนี่ยชอบกินขนมจีนไหม
ชอบมาก
อันนี้กินบ่อยแค่ไหน
ไม่ค่อยได้กินปกติกินแบบ
น้ำยาธรรมดาทั่วไป
ใช่
วันนี้น้ำยาปูสูตรพี่เอิง
เลิศดิ
คาดหวังแค่ไหน
ฉันเคยกินฝีมือพี่เอิงแล้วใช่
เฮ้ยอันนี้บุฟเฟ่หรือเปล่า นั่งเติมใหญ่เลยคุณขออะไรครับ
เนื้อปูครับเนื้อปู
วันนี้ขนมจีนเอามา10 กิโลคิดว่าจะพอไหม
ไม่แน่ใจแล้ว
แตงโม อุ้ยแตงโมขนมจีน10 จับอะ
เวอร์เวอร์พี่มอส
พอไป
เดี๋ยวจะโดนหม้อทำไม่ดี
อุ้ย
ขอบคุณครับ
มันเผ็ดนะอย่ากินเยอะ
เอาน้ำนั้นมุกเอาน้ำ
มันเผ็ดอย่ากินเยอะเราไปกินเผ็ดไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องยุ่ง
เฮ้ยคนนี้มากินถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกนะเพราะปกติไม่กินข้าว
ทำไมอ่ะ แต่มันน่ากินมากเลยนะ
ชอบไหมชอบขนมจีนไหม
ชอบมากมากมาก
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่โค้ดครั้งนี้เป็นพี่เอิงครั้งหน้าอยากเห็นใคร
แกงบัญชี
ใช่ทุกคนเสนอห้องบัญชีมา
เอาดิเอาไหม
แต่เป็นเมนูไข่
หรือพี่เมย์ทำอาหารเหนือแค่นี้เหรอ
ไทยดีอ่ะเพราะอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่ว่าห้องบัญชีเพราะห้องบัญชีเป็นคนที่แบบว่าเขาจะทำอาหารร่วมกัน
แต่ standard สูงมากนะบอกไว้ก่อนนะเรตติ้งดีมากไม่มันอร่อยจริงๆอ่ะ
ซึ่งจะบอกว่า ซื้อทิชชู่ไปหลายแผ่นเหมือนกัน
เดี๋ยวอ๋อซับเหงื่อพี่เอิง
ไหนชิมหน่อย
อร่อยอ่ะ
ถูกต้อง
อร่อยมากเลยอ่ะ
ผมรู้ละเสน่ห์ของขนมจีนที่แกงใต้คืออะไร
อร่อย
เขาจะมีความเผ็ดปลายแรกๆเรากินจะยังไม่ค่อยเผ็ดแต่พอเราหยุดปุ๊บมาละตอนนี้มาละวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่เอิงหลังจากที่เราไปเลือกซื้อของแล้วก็มาทำขนมจีนกัน
เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าแบบเห็นคนกินอร่อยเราก็ดีใจ
ซึ่งวันนี้เราใช้งบไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่เอิง
3,000
3,000 กว่าบาทเลี้ยงทั้งออฟฟิศ
ไม่นับปูใช่ไหม
ไม่นับปูค่ะ
โอ้ยราคาดีปูก็ประมาณ 2,000
ใช่อุ้ยแล้วคุณ enjoy มากเลยนะ
จริงเดี๋ยวต้นจบให้ไปถามปิ่นให้มาไปถามเลยว่า
ได้เดี๋ยวไปถามทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง
ยอดเยี่ยมมากเลย
เก่งมากเลยครับพี่เอิง
คราวหน้าห้องบัญชีไหม ทำอะไรดีต้มตำไหม
ส้มตำบอมเบย์ทำส้มตำ
พี่บอมมานี่ดิพี่บอมมานี่ถ้าครั้งหน้าเป็นห้องบัญชีเลี้ยงทางออฟฟิศอยากทำเมนูอะไร
จริงๆก็อยากทำส้มตำนะ
หรอ
เพราะว่าคิดว่าตัวเองทำครั้งเดียวครกเดียวอร่อยแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง
ครกที่สองไม่อร่อยแล้วนะ
เอ้าวันนี้ประมาณนี้อยากให้เอิงมากินด้วยพักผ่อน thank you มากนะน้อง
บายครับ เป็นยังไงบ้างครับฝีมือพี่เอิงในการทำขนมจีนน้ำยาปูวันนี้
ยังไม่ได้กินเลย
แกะปูอยู่ <laughs> นี่ดีกว่าเป็นไงบ้าง
อร่อยนี่ไม่มีน้ำเลยมีแต่เนื้อ
อ้าวเมื่อกี้ตักน้ำมาตั้งเยอะ
เนื้อทิชชู่
<laughs> ไม่ได้ซื้อทิชชู่
เนื้อปลา
ใช่เป็นเนื้อปลา
แบบว่าแน่นๆแล้วก็ปูแบบชิ้นโตๆดูดิแต่ยังไม่ได้กินปูเลยนะ
ถึงเครื่องไหม
ถึง
พี่เดียเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
เคยกินฝีมือพี่เอิงไหม
ไม่เคย
อันนี้ครั้งแรก
ใช่
ถือว่าทำได้ดีไหม
คนไปขาย
คนไปขาย
เลย
พี่เอิงบอกให้คุณทำงานเฉยๆแตงโม
ยังไม่ได้กินเลยแกะไข่ยังไม่เสร็จเลยนะเห็นไหม
ไข่ต้มเป็นไงบ้าง
ก็คือติดเปลือก
ต้มมาดีไหมต้มมาดีไหม
น่าจะ overcook เพราะติดเปลือก
เฮ้ยคิมทำไมกินเป็นข้าวทำไมไม่กินเป็นขนมจีน
เพราะว่าไม่ชอบขนมจีนนะ
ก็เลยกินกับข้าว
ใช่แต่น้ำยาเนี่ยมันกินกับข้าวได้มันไม่ได้กินขนมจีน
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้พี่โค้ดก็กินกับข้าวกับขนมจีน
ใช่แล้วก็มันจะได้แบบรสชาติอีกแบบหนึ่ง
เข้มข้นไหม
เข้มข้นเลยเพราะว่าเนื้อเยอะมาก
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้เผ็ดมากแต่แบบเครื่องสมุนไพรอะไรเงี้ยครบเลยดี
เป็นไงบ้างน้องม่อน
อร่อยมากแล้วดูดิเห็นปะ
โอ้โห
ให้ปูเยอะมาก
ปูจากสีรัดปูต้มนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ไปดูคลิปเสือร้องไห้ได้นะครับว่าที่มาของปูมาจากไหน
พี่เอิงตักไม่ยั้ง
รสชาติเป็นไง
อร่อย
อะไรอีก
ที่นี่แบบว่าอร่อยละอยากกินแบบว่าแบบจ้างแม่ครัวมาให้พี่เอิงมาทำเลย <laughs> พี่เอิงมาทำ
จิ๋วเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก อร่อยสุดๆ
รสชาติเป็นไงบ้าง
เข้มข้น อันนี้คือมันมีปูมันเป็นปูเน้นๆด้วยอ่ะ ดูดิ
เป็นปูมาเน้น
ปูดูดิ มันเลิศนะ
ๆเออ
คนใต้แท้
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยถึงเครื่องครบทุกรสแบบว่าเครื่องแกงแบบเข้มข้นอ่ะ
เดี๋ยวบทเดียวกันเมื่อกี้
เหมือนก๊อปเข้ามาเมื่อกี้ไปดีกว่าให้ทุกคนกิน